ได้ไหมได้ไหม แต่อยู่ข้างหลัง ขอบคุณครับ ครับ กล้องกลางครับกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับหนึ่งสองขอบคุณครับ ได้ไหม ขอกระแตเดี่ยวขอตุ้ยเดี่ยวแล้วครับขอเดี่ยวทีละคนเลยก็ได้ครับ พี่ครับพี่ ขอนี้ครับกล้องนี้ครับโอเคครับหนึ่งสอง ดูนะครับหนึ่งสอง แต่กล้องที่หนึ่งหน่อยโอเค ได้ไหมโอเคขอบคุณมากค่ะ วายวายต้องวายมึง โอเค
ช่วยหลบหน่อยนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เล็กต่อไปได้มา
ช่วยหลบหน่อยนะคะ
เร็ว
โชคดีนะตุ้ยขอให้โชคดี
มาคนเดียวเหรอ
ตุ้ยทางนี้เลยครับ ตุ้ยครับ
สามคนเลย
ขอเชิญพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
ขอเดียวเลยครับ
เมื่อกี้พี่ๆบอกเราว่าแฟนคลับเชียร์ตุ้ยเต็มที่นะคะ น้องๆนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่สวยๆใสๆทั้งนั้นเลยนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะที่หอประชุมนะคะ
หน้าประตูบอย บอกให้เขาสนุกเลย
เอาละค่ะนี่แหละค่ะอีกหนึ่งนักแสดงเข้าชิงของเรานะคุณตุ้ยครับคาดหวังไหมครับน้องตุ้ย
ก็ ได้ก็ดีครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแค่ได้เข้าชิงก็ดีใจแล้วครับ
เป็นกำลังใจให้นะกับภาพยนตร์เรื่องกอดและผู้กำกับของเรานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนางเอกของเรื่องก็มาน้องกระแตสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันด้านในนะคะ
สวัสดีจ้า งานสบายดีจ้า ไม่ใช่รางวัลนะ
เปล่าครับผมไม่ พี่เซ็นรางวัล
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
โชคดีนะตุ้ย โอเคนะ